Witchery9999 สวัสดีค่ะ มี message ที่กำลังบอกให้คุณลองเปิดใจแชร์ความรู้สึกที่อัดอั้นหรือความทุกข์ใจ ให้กับคนที่รักและห่วงใยคุณฟัง ในทางกลับกัน หากใครสักคนที่ต้องการความช่วยเหลือ อย่ารีรอที่จะเมตตาและส่งความรักและแสงสว่างให้กับผู้คนรอบๆตัวไพ่กำลังบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอกับกัลยาณมิตรและมิตรภาพดีๆในไม่ช้า หรือหากมีอยู่แล้วอย่าละเลยเขา โอบอุ้มการเปลี่ยนแปลงและธรรมชาติของสัจธรรมของความไม่แน่นอน ไม่คงทน อย่าพยายามดึงดันหรือฝืนให้อะไรอยู่ตลอดไป เพราะนั่นขัดกับสัจธรรม Go with the flow ด้วยความเบิกบาน และคุณจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามา ปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเรียนรู้เหรียญทั้งสองด้าน คุณจะไม่มีวันเข้าใจคนที่มีความทุกข์หากคุณไม่เคยลิ้มรสมัน และจะไม่มีวันเห็นคุณค่าของแสงสว่างหากไม่เคยรู้สึกหวาดกลัวในความมืดมิด หากคุณมีหลักยึดที่แข็งแรงไม่ว่าพายุฝนจะพัดโหมมาแค่ไหน คุณจะรู้สึกมั่นคงอยู่ข้างในว่าไม่มีอะไรจะมาสั่นคลอนความรู้สึกของคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ว่าคุณเข้มแข็งและมั่นคงต่อตัวเองขนาดไหน นั่นไม่ใช่สิ่งจำเป็น เพราะสิ่งที่สำคัญคือคุณรู้จักตัวเองดี ลึกลงไปในจิตวิญญาณของคุณเอง